วันนี้เราจะมารีวิวไอติมพี่เบิ้มนี่ไอติมพี่เบิ้มรสโคล่าจ้า วันนี้เรารีวิวที่วัดจะมีเสียง เขาเรียกว่าอะไรนะธรรมะเหรอ <laughs> จะมีเสียงธรรมะสอดแทรกมานิดนึงนะจ๊ะไอติมพี่เบิ้มจ้ารสชาติเป็นไง
อร่อย
<laughs> นี่ ไอติมโคลาไม้ละ20 บาท อร่อย โคลา หวาน เปรี้ยวนิดๆไม่ซ่า เย็นมาก <laughs> ลงจากวัดเขาตะแบกมาเหนื่อยๆไอติมพี่เบิ้มช่วยได้ ของ etc นะจ๊ะ บอกเขาบอกว่ากินไอติมเหมือนเด็กเห็นไหมล่ะก็ลงมาเหนื่อยๆมันร้อนนะ <laughs>